มันขึ้นแล้ว โอ้ถ่ายหน้าให้เห็นหน้าเลย เห็นไหม เจอหน้าไหม
เห็นครับแต่ว่ามัน
หัวหน้าทักไปหัวหน้า
ดำมาก
ถ่ายรูปปลาไว้ด้วย
เดี๋ยวผมส่งรองหัวหน้าเข้าประกวดหนึ่งนายครับ
ครับ
จัดไปจัดไป
ตัวสลักตัวสลักใช่ มันยังคาอยู่ป่ะหรือว่างอหรือว่าหลุดออกไป
เอาเป้เขาออกก่อนเลย เป้ออก
ถ่ายก่อนนะ
ถ่ายก่อนค่อยออกมาดูถ่ายก่อนถ่ายก่อน ถ่ายรูปก่อน
ลักษณะมันส่องมาคืนเขาใช้ไฟ มันแตก อันนี้เหมือนพี่ชายที่อยู่
พี่ชาย
ของพี่ที่ผมตอบปากคำเมื่อคืนเนาะพี่ชายเนาะก็มันเหมือนบั้นท้ายปืนมันแตกอยู่เนาะเดี๋ยวดูเรื่องสภาพศพเรื่องอะไรนิดนึง ก็คราวนี้ว่าที่ดูเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นน้องชายเนาะใช่ไหม
ลองง้างนกนี่
ยัง
ผมดูเขาจากผมจากหน้าผากอะ กับขายกับคาอยู่นะ
แสดงว่าเสียแล้วนี่
แกชอบใส่เกงกีฬา
ไม้ตัดยัง
ตัดแล้ว
เอาไหนเรื่องอะไร ก็ได้เดี๋ยวคือ ไม่ต้องผมจะ
โอเค
ไม่มี
ดูตัวหน้าอกเขาดิ เห็นสเกลได้ไหม ตัดให้ขาดเลย ได้ไหม ขอบคุณครับ ถ่ายหน้า ดูตรงหน้าอกนี่
ตัวเนี้ยคือสลัก จะมีไอ้เหล็กต้องเข้ายัดเข้าไป สลักขวางไว้แล้วก็รอเมื่อเทตะกัวรอ
รูเนี่ยนะ
ใช่ครับเนี่ยรูใหญ่ๆเนี่ย
สลักยัดขวางอย่างนี้
ยัดขวางแล้วก็เทตะกัว
ดู
สลักพัดตะกัว